มีคำถามมาเสรีพิศุทธ์อยู่กระทรวงไหนครับ คือก่อนอื่นเนี่ยผมอธิบายนี่นะผมกับพี่เสรีพิศุทธ์เนี่ยรู้จักกันดี นะทั้งตัวแกแล้วก็คนใกล้ตัวแกก็เป็นเพื่อนผมด้วยผมก็ไม่อยากจะวิพากษ์วิจารณ์คุณเสรีพิศุทธ์แต่พี่น้องประชาชนถามมาเราก็จะตอบคือคุณเสรีพิศุทธ์เนี่ย ตอนก่อนเนี่ยก็ได้รับฉายาว่าเป็นวีรบุรุษนาแก พอหลังจากแกก็ไปวิพากษ์วิจารณ์พรรคก้าวไกลด้อมส้ม แกก็โดนด้อมส้มถล่มทลายด่าทอในโซเชียลเยอะแยะมากมายจนแกทนไม่ไหว แกก็เลยไปแจ้งความที่ตำรวจนะสอทหรือตำรวจที่เกี่ยวกับตำรวจไซเบอร์นะดำเนินคดีกับคนที่ด่าทอแกนะครับเพราะว่าแกโดนด่าหนักอะทัวร์ลงอะ โดนประชดประชันเยาะเย้ยถากถางแดกดัน นะบางช่องก็ไปเรียกแกว่าเสียงเดียวเฟี้ยวฟ้าวอะไรต่ออะไรของแกเนี่ย คือผมเองก็ไม่ได้อยากวิจารณ์หรอกแต่ว่าพี่น้องถามมาก็อยากจะพูดถึงพี่เสรีนะครับว่า จริงๆนะ พี่เนี่ยเป็นคนที่มีประวัติงดงามวีรบุรุษนาแกแต่พอพี่ไปวิพากษ์วิจารณ์ด้อมส้มปุ๊บ ก็โดนประชดประชันนะครับว่าวีรบุรุษนาเก้บ้างนาเกลือบ้างอะไรต่างๆเป็นการเปรียบเลยท่าน นะก็เสียรางวัลไปเยอะ นะแล้วก็ตอนที่ก้าวไกลจะตั้งรัฐบาลนะเขาเดินทางไปถึงบ้านพี่เขาก็จะให้พี่เป็นรองนายกถึงแม้พี่มีเสียงเดียว นะครับนะแต่ปรากฏว่า พอหลังมีการจัดตั้งรัฐบาลแนวคิดของพี่เปลี่ยนไปพี่มองว่า พรรคก้าวไกลไม่มีเพื่อนซึ่งความจริงแล้วเขามีเพื่อน14ล้านเสียงคือมีประชาชนเป็นเพื่อนแต่พี่เสรีดันไปบอกเขาไม่มีเพื่อนแล้วก็ไปพูดถึงเรื่องว่า ให้พรรคก้าวไกลเสียสละ นะด้อมส้มก็ออกมาด่าทอพี่เสรีเละเทะหมดเลยจนปัจจุบัน พี่ก็ คอยพูดจาปกป้องพรรคเพื่อไทย นะครับนะปกป้องพรรคเพื่อไทยว่าพรรคเพื่อไทยทำถูกแล้วอะไรต่างๆพรรคก้าวไกลต้องเสียสละจำเป็นต้องจับมือกับขั้วอำนาจเก่าอะไรต่างๆเพื่อให้บ้านเมืองเดินหน้า ปรากฏมันสวนทางกับความรู้สึกของประชาชนและด้อมส้ม นะพี่ก็โดนด่าเละวันหนึ่งพี่แต่งกายใส่ชุดขาวนะครับไปรอเกอร์ที่พรรคเพื่อไทยก็โดน แซวโดนอะไรต่างๆว่ามาถึงวันนี้ พี่ ไปปกป้องพรรคเพื่อไทยตอนพี่บอกว่าเป็นการทำหน้าที่สุดท้ายพี่ไม่ได้แม้แต่เสียงเดียวพี่ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีเลยแม้แต่ตำแหน่งเดียวคนก็เยาะเย้ยถากถางพี่ นะครับถ้าพี่ฟังอยู่เนี่ยผมว่าพี่ก็ลองไปทบทวนดูนะ ว่าสิ่งที่พี่พูดพี่คิดอะไรต่างๆเนี่ยพี่ยังเอาเหมือนเดิมไหมหรือว่าพี่เปลี่ยนมาเป็นฝ่ายค้าน ไปอยู่กับก้าวไกลดีไหมหรือไม่อย่างไรก็ฝากพี่เสรีพิศุทธ์นะครับนะด้วยความเคารพนะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็รู้จักกับพี่เสรีดีและรู้จักคนใกล้ตัวเขาดีด้วย นะก็เป็นเพื่อนเป็นฝูงกันเนี่ยนะครับเอาตรงๆเลยนะเพราะฉะนั้นก็จริงๆหลายๆอย่างบางทีก็ไม่อยากจะพูดถึงในทางที่เสียหายแต่ว่าทุกวันนี้มันก็เสียหายไปแล้วเละไปแล้ว ก็พี่น้องถามมาก็เลยขออนุญาตพูดว่าลอง กลับไปเป็นฝ่ายค้านดีไหมเพราะว่าเพื่อไทยเนี่ยก็ ไม่ได้เสนอตำแหน่งให้พี่เลยแม้แต่ตำแหน่งเดียว นะกลายเป็นว่า ไม่ได้อะไรเลยอะนะครับแล้วคนก็ด่าทอพี่เยอะเหลือเกินทางโซเชียลนะชื่อเสียงต่างๆนี่ก็เสียหายนะ บางคนก็สมน้ำหน้าบ้างอะไรต่างๆบ้างอะไรต่างนะแต่ผมคงไม่ได้พูดขนาดนั้นเพราะว่ารู้จักกับพี่เสรีดีนะครับ ก็เป็นไปตาม อำกรรมแล้วกัน นะเป็นเวรเป็นกรรมของแต่ละคนไปแล้วพี่ก็จะมาเสียตัวตอนแก่หรือเปล่านะครับก็เป็นห่วงนะครับชื่อเสียงที่สร้างมาวีรบุรุษนาแกเป็นนายตำรวจตรงฉิน แต่ก็ นะ มาถูกด่าทอทางโซเชียลเยอะแยะมากมายตอนที่เป็นนักการเมืองเนี่ยแหละครับนะก็ไม่เป็นไรครับพี่ครับก็ลองไปทบทวนดูนะ เวลาพูดออกสื่ออะไรต่างๆพี่ก็ต้องระวังบางครั้งเนี่ยพี่อาจจะยึดมั่นในกฎระเบียบคุณธรรมอะไรต่างๆความถูกต้องอะไรรัฐธรรมนูญของพี่แต่บางสิ่งบางอย่างมันพอเราเป็นนักการเมืองเนี่ยเรามาจากประชาชนเนี่ย ถ้าเราไปคิดอะไรที่มันสวนทางประชาชนทัวร์มันก็ลงผมเนี่ยเคยโดนทัวร์ลงมาเยอะ นะโดนทัวร์ลงมาเยอะแยะมากมายนะครับที่ผ่านมาโดนด่าโดนอะไรต่างๆมากว่าจะกลับมาถึงวันนี้ได้เนี่ยก็ไม่ใช่ง่ายนะเพราะฉะนั้นการแทงสวนประชาชนนี่มันแบบยาก มันยากเรื่องการแทงสวนเนี่ย อันนี้ก็สั้นๆ นะครับหลายคนบอกไม่น่าเลยนะครับ แคนาดาเสียงดังฟังชัดอังกฤษฟังชัด นะครับอันนี้ก็เล่าไปนะครับเราก็เอาเรื่องข้อกฎหมายอะไรบ้างให้ประโยชน์บ้างอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้นะครับเรื่องมิจฉาชีพออนไลน์ครับพี่น้องที่เคารพครับตอนนี้ไอ้พวกที่หลอกลวงทางออนไลน์เยอะแยะมากมายแม้กระทั่งตัวทนายเดชาเองหรือพี่เดชก็โดนทุกวันอะ เช้าแม่งก็โทรมาแล้วคุณเดชาใช่ไหม ใช่ครับ แล้วเมื่อไหร่จะใช้หนี้ ผมไม่ได้กู้เงินใครนะครับคุณทำอาชีพอะไรผมก็ส่วนใหญ่ผมก็จะบอกผมเป็นรปภ.นะคุณต้องเอาเงินมาใช้หนี้นะมิฉะนั้นเนี่ยเราจะเอาหมายจับไปจับคุณ นะ ดูมันข่มขู่ผมนะแล้วมันก็พูดไปเรื่อยด่าทออะไรต่างๆว่าคือทุกวันเนี่ยมิจฉาชีพมันเยอะ เป็นหน้าที่ของรัฐบาลไทยเนี่ยรัฐบาลประยุทธ์มีอำนาจเบ็ดเสร็จตั้งแต่ยึดอำนาจมาเอารถถังปืนใหญ่ นะปืนกล M16 ออกมายึดอำนาจเนี่ย อำนาจเบ็ดเสร็จยังไม่มีปัญญาปราบปรามพวกมิจฉาชีพออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลนายกเศรษฐาเนี่ย นะซึ่งท่านเป็นนายกเศรษฐาเนี่ยนายกของประชาชนหรือนายกสวก็ไม่รู้ละครับ ก็ฝากท่านนายกเศรษฐานะครับ ตอนนี้ก็เดินทางไป ตรวจเยี่ยมที่ภูเก็ต นะไปสร้างภาพไปหาเสียงหรือว่า ไปรับฟังความคิดเห็นก็แล้วแต่พี่น้องประชาชนจะว่าไปก็ฝากนายกเศรษฐาเรื่องใหญ่ที่ท่านควรทำนะครับเรื่องมิจฉาชีพออนไลน์ครับ นะครับมิจฉาชีพออนไลน์ต้นปีมานี่ได้ข่าวเนี่ยโดนไป700 ล้านแล้วประชาชน คดีความเนี่ยจากหลักหมื่นตอนนี้ขึ้นไป 2-3 แสนคดีแล้วอัยการเขาแถลงเนี่ยประมาณ 300,000 คดีเพราะฉะนั้นปีนึงเนี่ยมีคนถูกหลอกไป 300,000 คดีมูลค่าความเสียหายเนี่ย มากมาย เป็นหมื่นหมื่นล้าน นี่ไม่กี่วันมาเขาบอกว่า 700-800 ล้านแล้วครับแล้วคนที่โดนหลอกเนี่ยมีทุกระดับเลยตั้งแต่เด็กวัยกลางคนผู้หลักผู้ใหญ่นักข่าวก็เสียค่างงค่าโง่กันหมด เพราะมันมีเทคนิคกลโกงต่างเพราะนั้นฝากรัฐบาลเศรษฐาครับ นะไม่ต้องรู้ไม่ต้องมัวแต่เดินสายสร้างภาพแล้ว ภูเก็ตพังงาอะไรต่างๆเนี่ย นะในทวิตเตอร์เขาบอกว่าไปเลือกสถานที่ที่มีคนเยอะๆนะเช่นถนนย่านเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรบางลาบางอะไรเขาเรียกอะไรบางลาหรือไงครับที่ภูเก็ตป่าตองอ่ะ นะผมก็เคยไปเดินนะคล้ายๆเหมือนพวก ย่านบาเบียพัทยาใต้อะไรแถวนั้นอ่ะคล้ายๆเหมือนพัดพงอะไรใช่ไหมบางลาใช่ไหม นะครับนะแถวๆนั้นอ่ะเขาบอกไปเดินในที่เยอะๆมีคนถ่ายรูปเยอะมันก็คงไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับแค่ไปเดินๆนะครับก็ฝากนะครับ นะ นะครับช่วยนะครับแก้ปัญหาเรื่องมิจฉาชีพหน่อยมันหลอกเยอะเหลือเกินครับ กระทรวง ICT DS น่ะจัดการหน่อยครับ นะมีอำนาจเบ็ดเสร็จมีทั้งรถถังปืนใหญ่ปืนกลเรือดำน้ำก็มีแต่ว่าเรือดำน้ำเนี่ย ยังไม่มีเครื่อง นะไม่รู้ว่าไปโดนต้มโดนหลอกหรือเปล่าไปซื้อเรือดำน้ำจากจีนมานะซื้อไปซื้อมาไอ้ที่หายเฮ้ยมีแต่เรือแต่ไม่มีเครื่อง นะกูละมึนเลยนะครับนะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะสิ่งที่ผมพูดเนี่ยอะไรไม่ถูกต้องโต้แย้งคัดค้านได้ นะครับเนี่ยเราก็มีทั้งปืนกลมีรถถังมี F16 ทำไมเราไม่สามารถปราบมิจฉาชีพได้ครับ นะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ นะครับอยู่ในตำแหน่ง9 ปีไม่ยอมโพสต์เฟซบุ๊กเลยปิดคอมเมนต์ตลอดเพราะอะไรเพราะประชาชนเข้าไปด่าทอเยอะ เป็นนายกมีอำนาจแต่นะไม่มีศรัทธากับประชาชนประชาชนโซเชียลเข้าไปด่ายับก็เลยปิด Facebook พอประกาศวางมือทางการเมืองนี่โพสต์ Facebook เลยครับ ผลงาน9 ปีนายกประยุทธ์มีอะไรบ้างครับ แก้ปัญหา IKO นะพูดภาษาฝรั่งเลยนะเกี่ยวกับเรื่องประมงที่เคยโดนธงแดงแก้ปัญหา ค้ามนุษย์ ปัญหาเรื่องการบิน ปัญหาเรื่องราคาพืชผลทางการเกษตร รถไฟฟ้าเต็มบ้านเต็มเมือง นะทำให้โครงสร้างพื้นฐานดียุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี นะเก่งที่ผายเลยวางยุทธศาสตร์ไปถึง20 ปีข้างหน้าวันนี้พรุ่งนี้เรายังไม่รู้เลยเทคโนโลยีแม่งจะเปลี่ยนเป็นยังไง นะความคิดคนแม่งเปลี่ยนทุกวันแต่ว่ารัฐบาลประยุทธ์ในวางยุทธศาสตร์20 ปี นะแล้วก็รัฐบาลมานี่ไม่ต้องนับหนึ่งแล้วครับนับ10ไปเลยเพราะว่าผลงานของพลเอกประยุทธ์มากมายบ้านเมืองเจริญก้าวหน้า ผู้คนมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีแม่งฟังคุ้นๆนะ รัฐบาลประยุทธ์ ผู้คนมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีแม่งคุ้นๆว่าคล้ายๆเหมือนอุ๊งอิ๊งพูดเลย ประชาชนคนไทย มีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรี นะครับพี่น้องเอ้ยวงเล็บ ใช้เพื่อการโฆษณาหาเสียงในช่วงเลือกตั้งเท่านั้นเราต้องมีวงเล็บด้วยมีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีคล้ายๆประยุทธ์เลยนะครับคล้ายๆประยุทธ์เลยนะครับมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีวันๆเนี่ยคนโทรมาหาทนายเดชาเนี่ยส่วนใหญ่ที่โทรมาเนี่ยไม่มีจะกินไม่มีจะแดกทั้งนั้นนะครับ นะแล้วก็ไม่พอกินไม่พอใช้ทั้งนั้นเลยนะครับไม่พอกินไม่พอใช้ไม่มีกิน นะไม่มีใช้ทั้งนั้นเลยนะครับวันๆก็แม่งไม่มีอะไรแล้วครับ9 ปีที่ผ่านมารัฐบาลประยุทธ์ นะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจคุณทราบไหมว่า รถเช่าซื้อเนี่ย ที่ของพี่น้องประชาชนเนี่ยส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยยากจนหนี้สินล้นพ้นตัวทั้งนั้นเนี่ย จะต้องถูกยึดเนี่ยประมาณ1 ล้านคันคุณเอา500,000คูณเข้าไปอ่ะเป็นเงินเท่าไหร่ล่ะ นะ คุณประยุทธ์แล้วคุณอยู่มาในอำนาจ9 ปีเนี่ยคุณแก้ปัญหาอะไรอ่ะ ปัญหาหนี้ครัวเรือนหนี้สินส่วนบุคคลเนี่ยรถนี่วิ่งบนถนนเนี่ย90%9อาจจะ99นะติดหนี้ไฟแนนซ์หมดผมเนี่ยทำงานอยู่กับไฟแนนซ์มานานทุกวันนี้ก็เป็นทนายให้ไฟแนนซ์เป็นผู้บรรยายสอนวิชายึดรถทวงหนี้ ใครมีปัญหาเรื่องการยึดรถทวงหนี้มาถามนะครับผมเนี่ยเป็นผู้บรรยายสอนวิธีการทวงหนี้วิธีการแก้ไขหนี้เมื่อลูกหนี้เบี้ยว พี่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์รักษาการนะผมอยากจะฝากนะครับว่าคุณบอกว่า ประเทศคนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเนี่ยพูดคล้ายๆอุ๊งอิ๊งลูกสาวทักษิณเนี่ย ที่ไปย้อนติดคุกเนี่ยไปนอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย คุณรู้ไหมว่าตอนนี้ปัญหาที่ต้องแก้หนี้ครัวเรือนครับเศรษฐากลับจากภูเก็ตมานะไม่ต้องไปเดินอยู่ในตลาดอะไรไปเดินอยู่แถวบางลาหรืออะไรย่านสถานบันเทิงอะไรไม่ต้องไปเยอะแล้วครับคือไปเดินแถวๆนั้นนะในโซเชียลเขาบอกคนมันเยอะ นะเวลาถ่ายรูปมามันสวยไงเพราะว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเราไปเดินอยู่ในที่คนเยอะๆนะมันก็เหมือนกับว่าคะแนนนิยมเราดี นะผมไปดูใน Twitter นะผมไม่ได้ใส่ร้ายท่านนายกเศรษฐานะเขาบอกว่าท่านไปเลือกเดินเนี่ยแถวบางลาบางอะไรอ่ะ ในบริเวณที่ท่องเที่ยวคนก็เยอะคนถ่ายรูปเยอะเวลาถ่ายรูปออกมามันดูดี แสดงว่าทีมในการสร้างภาพเนี่ยเขาทำดีมาก ก็อยากจะฝากว่าปัญหาหนี้ครัวเรือนเรื่องคนจะยึดรถเป็นรถจะโดนยึดเป็นล้านล้านคันเนี่ยรีบมาแก้ ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องแจกเงิน 10,000 หรอก นะคนจะตายห่ากันหมดแล้วทั้งประเทศพี่น้องว่าเห็นด้วยกับผมไหมครับ จะตายห่ากันหมดแล้วไปแก้ดูที่ว่าเนี่ยตอนนี้เขาไม่มีเงินผ่อนรถเนี่ยทำอย่างไรเป็นล้าน ล้านล้านคันเอา500,000คูณไปเอาอย่างต่ำส่วนใหญ่รถเดี๋ยวนี้คันละเกินล้านหมดแล้ว เอาล้านคูณ ล้านเอาล้านคูณล้านกันไปเท่าไหร่